ฉะนั้นความสุขของคนเนี่ยผมว่าตัวที่มันจะตอบโจทย์ทั้งหมดเลย เงินต้องมีในกระเป๋าแล้วต้องเป็นเงินสด ถ้าวันนี้เรามีเงินสด เราจะอุ่นใจ บางคนบอกจะหาเงินสดที่ไหน ผมบอกวิธีให้เลย คุณผู้ชมแค่นอน แล้วก็หลับตาหรือว่ายืนแล้วก็หลับตา นั่งแล้วก็หลับตา แล้วก็หายใจแบบโพเพทัส หายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น หายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตั้งไมโครชิปที่หลังท้ายกะโหลก จับเวลา5นาทีแบบลืมตา ตั้งคำสั่งที่อยากจะได้ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะรวยขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะมาจากไหน คือการหายป่วย การหายเจ็บการหายป่วยปีใหม่นี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ลองฝึกลมหายใจโพเพทัสดู การหายใจโพเพทัสไม่เกี่ยวกับศาสนา ไม่เกี่ยวกับว่าต้องมาถือศีล ไม่จำเป็นต้องไปวัด ไม่จำเป็นต้อง ทำพิธีกรรมใดๆไม่จำเป็นต้องมาปักธูป19ดอก18ดอก หรือว่าปักธูป1ดอกเรียก สัมภเวสีไม่ต้อง คุณผู้ชมแค่เปลี่ยนลมหายใจตัวเองลองดูหายใจเข้าสุดกลั้น หายใจออกสุดแล้วกลั้นเพียงแค่นี้คุณผู้ชมจะเชื่อในสิ่งที่ผมบอกว่า เรารวยแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ป่วย แล้วถ้าเราเนี่ยสมมุติเราท้องเสีย สมมุติเราท้องเสียคลื่นไส้อาเจียน เราอาจจะต้องหายากิน หรือถ้ามันเป็นหนักมันจะช็อกอ่ะ เราอาจจะต้องไปโรงพยาบาล หรือบางครั้งเรายังไม่ทันรู้สึกตัวไม่ดีปุ๊บไปโรงพยาบาลก่อนเลย เราจะต้องเตรียมเงินไม่ต่ำกว่า 5,000 ถึง 30,000 บาทถ้าเราพักคืนหนึ่ง 5,000 บาทเนาะ ค่าตรวจค่ายาค่าทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีลมหายใจ แบบโพเพทัสหายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น เป็นไง หายภายใน5นาที10นาที เงิน 5,000 30,000 บาทยังอยู่ในกระเป๋ารวยละ หรือถ้าเราแบบมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจเป็นมะเร็งเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมัน หรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วเราก็ หายใจ แล้วเราก็ต้องซื้อยาเป็น3เดือนไปซื้อทุก2เดือนเป็นโรคหัวใจด้วยเนาะ หรือว่าเป็นโรคที่แบบโรคประจำตัว แล้วถ้าเราหายอ่ะเงินที่เราเคยสูญเสียไปมันจะหยุดเลือดมันจะหยุดไหล นั่นแหละความรวยแบบง่ายๆแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าปีใหม่นี้ วันสงกรานต์แล้วลองเปลี่ยนลมหายใจเป็นโพเพทัส หายใจเข้าสุดกลั้นหายใจออกสุดกลั้น แล้วลองดูว่าชีวิตเราเปลี่ยนจริงหรือเปล่า ผมเชื่อนะคนที่ติดตามรายการผมตั้งแต่ปี 2018 และจนถึงวันนี้ หลายคน ร่างกายแข็งแรง ดูอ่อนกว่าวัย หลายคนเลยแล้วก็ที่สำคัญหลายคนหายป่วย แล้วที่สำคัญ ทุกคนมั่งคั่ง มีเงินใช้มากขึ้น จากเมื่อก่อนนะคิดจะกินอะไรอ่ะไม่ได้นะจะไปเที่ยวไหนนี่ต้องเก็บเงินเป็นปีนะ หรือว่าอยากจะไปไหนทั้งทีนี่ต้องคิดแล้วว่าค่าใช้จ่ายเดินทางนี่เท่าไหร่เปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายแบบนี้อันไหนคุ้มกว่า หรืออันไหนที่ประหยัดที่สุดแต่คนที่มีลมหายใจโพเพทัสไม่ต้องคิดแบบนี้อีกแล้ว อยากกินอะไรก็กิน อยากนอนได้นอน อยากเที่ยวได้เที่ยว เพราะว่าคนที่มีลมหายใจโพเพทัส จนถึงวันนี้ผมกล้าพูดเลยทุกคนทำไมรู้ไหม ไม่คิดจะเที่ยว แล้วไม่คิดที่จะฟุ้งเฟ้อด้วย แล้วคนที่เคยสูบบุหรี่กินเหล้าเล่นการพนันหรือเที่ยวเตะ ถ้าคุณมีลมหายใจโพเพทัสคุณไม่ต้องไปขอร้องจากใครหรือให้พ่อแม่มาขอร้องให้คุณเลิกหรือว่าสามีภรรยาขอร้อง ลูกหลานให้เลิกกินเหล้าให้เลิกสูบบุหรี่ แค่เนี้ย ไม่ต้องมีใครมาขอร้องแล้วอ่ะ โดยที่คุณแบบ ทำเองได้อ่ะ นี่คือเรื่องจริง